อืมไหนอืมไหนประธานน่ะมาดูหน้าสิรูปร่างเป็นไงอืมอืมคนนี้เองเหรอโอ้โหยชื่ออะไรเนี่ยอีฟจอมพลังเหรอโอ้โหยเบ่งกล้ามสิพูดขี้แทบแตกโอ้นี่นี่นี่ สวยสวยนะอืมเนี่ยเหรอคนที่อยู่เบื้องหลังการช่วยคนเนี่ยโอ้ยฉาเว้ย
เปิดประวัติประธานอีฟคือใครนะครับ โอ้โห เปิดเผยมาแล้ว นางสาวกาญจนาสถาวรนะครับ อายุเนี่ยน่าจะไล่เลี่ย แต่ว่าน้อยกว่ากันจอมพลัง อายุน่าจะประมาณ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง นะ ก็คือผู้หญิงที่มีความสามารถระดับประธานมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ ส่วนกันจอมพลังเนี่ยเขาเป็นเพียงที่ปรึกษาหรือว่าพรีเซนเตอร์นะ คุณอีฟเนี่ยแหละคือเบื้องหลัง แล้วก็เป็นผู้บริหารจัดการดูแลด้านการเงิน เอกสาร และวางแผนโครงการช่วยเหลือต่างๆ แถมมีดีกรีนะครับ เขาเรียกกันว่าทนายอีฟ ก็น่าจะเรียนจบทนงทนายเนี่ยนะ และยังมีชื่อเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท เค เค Brand by พิมพ์ลายช็อปจำกัด ธุรกิจเครื่องแต่งกาย อ่า มีธุรกิจส่วนตัวนะฮะ แล้วก็เคยร่วมโครงการยุวชนประชาธิปไตยรุ่นหนึ่งปี ห้าสาม เป็นเด็กที่ใฝ่รู้เกี่ยวกับการเรียกร้องความเป็นประชาธิปไตยความถูกต้องไม่คดโกง รวมถึงเคยเป็นหนึ่งในผู้จัดการกองประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ นี่ก็เป็นปูมหลังของประธานอีฟที่เปิดเผยออกมาทำให้โลกตะลึงว่าเบื้องหลังความแข็งแกร่งของพี่กันจอมพลังเนี่ยก็มีผู้หญิงเก่งรายนี้นี่เองที่คอยแบบชี้แนะแล้วก็ชี้ทิศทางของมูลนิธิกันจอมพลังนะว่าจะไปช่วยที่ไหนบ้างจะดำเนินการอย่างไรเนี่ยโอ้โหมีเงินบริจาคมาตั้งสองร้อยกว่าล้านถือว่าเก่งมากในการบริหารจัดการมูลนิธิให้เติบโตจนเป็นที่รู้จักของประชาชนในวงกว้างนะครับ
เราจะพูดกันทางฝั่งผู้เสียหายนะฮะคุณกัปตันนะครับวันนี้มานั่งกับเรานะครับมีคุณอีฟนะฮะเป็นทีมงานของกันจอมพลังวันนี้คุณอีฟก็มานั่งกับเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ อีฟแก๊งโอริโอมีกี่คนพอจะรู้ไหม
เออถ้าเกิดจำนวนตอนนี้ค่ะ มันบอกแน่นอนไม่ได้เลย เพราะว่ามันมีเคสแบบนี้ด้วยค่ะ คนคนเดียวกัน แต่มีชื่อในแต่ละแพลตฟอร์มที่แตกต่างกัน
อืม
อ่าอย่างเช่นอ่า คุณ
ต้า
ปอนอ่าปอนเงี้ยค่ะ
อะปอน
ก็จะ แอป Bigo Live ดันดันเรียกว่าลาบ ในเล่นเกมเรียกว่าลิช
นั่นแน่
อ่าก็จะมีชื่อที่แตกต่างกันทั้งนั้นตอนนี้เรายังสรุปไม่ได้ว่า total ของทั้งหมดเนี่ยมันมีกี่คนกันแน่
ครับ
แต่อย่างที่บอกค่ะว่าเคสฝั่งนี้ไม่เหมือนทางเคสฝั่งนั้น อันนั้นคือเป็นผลพวงมาจากการเล่นเกม
อ่ะแต่เท่าที่ผม
เพราะว่า ตัวผู้หญิงเนี่ยมาทำงานที่กรุงเทพแล้ว
อืม
อ่ะแต่ว่า
ผู้หญิงก็ทิ้งแหละ
ไม่ค่ะไม่ได้ทิ้งค่ะที่หนูบอกว่าหนีออกจากบ้าน
เออ
อ่ะมันหนีออกจากบ้านมาอยู่กับผู้หญิงที่กรุงเทพ
คือไอ้ปอนน่ะหนีออกจากบ้าน
ใช่
มาอยู่กับผู้หญิงที่กรุงเทพทำไมอยู่วันนี้ถึงปรากฏตัวได้ทำไมไปตามเขาเจอได้ไงกันในเมื่อเขาหนีอยู่เนี่ย
ผู้หญิงที่กรุงเทพแต่ผู้หญิงเขามาทำ เออคือตัวตัวของฟลุกเองต้องบอกว่าเขาไม่เคยเห็นสภาพตัวเองนะคะสภาพที่ทุกคนเห็นเพจหน้าขาวของ
อีหน้าขาวอ่ะเออหอยซ้อคือยี่ขาวหน้าขาวเนี่ย
ที่ลง อ่า ลงเนี่ยค่ะก็คือเป็นภาพเหตุการณ์ที่น้องเห็นพร้อมกับพวกเราทุกคนค่ะว่า คือ
สภาพตัวเองเป็นแบบนี้
ใช่แล้วน้องก็เลยรีบแสดงตัวตนมาว่าผมคือคนนี้พี่ ก็เลยได้มีการพูดคุยกันแต่ช่วงแรกต้องบอกว่าติดต่อน้องยากมากแต่เข้าใจในความที่กังวลด้วยทีมงานจริงหรือเปล่าแล้วก็พี่จะพาผมไปทำอะไรถ้าผมออกสื่อความปลอดภัยของผมอยู่ตรงไหน
อืม
คือเขาเขาเป็นเหยื่อที่สมบูรณ์แบบอะค่ะเขาเป็นเหยื่อที่ไม่เคยลุกขึ้นมาร้องขอสิทธิ์ของตัวเอง
ครับ
ถ้าเป็นเราโดนกระทืบขนาดนี้ เราคงไปโรงพักก่อนที่จะไปโรงพยาบาลแต่อันนี้น้องเขามีธงในใจแล้วว่ากูไม่รอดแน่กูต้องหนีกูต้อง
ไม่แจ้งความ อ๋อ
อืม
ไป